สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Meen Channel นะครับผมก็วันนี้นะก็จะมารีวิวนักเตะกันนะครับผมเป็นนักเตะที่ ถูกที่สุด นะฮะ และคุ้มที่สุด นะครับเขาคนนั้นคือ เนี่ยครับ Fernando Torres นะก็จะเขาจะมีแพ็คนะฮะ แพ็คให้ ซื้อนะครับ15 บาทนะฮะมันเหมือนเป็นแพ็คแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วแต่ว่าในตลาดอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ยประมาณ ใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยขายดีที่สุดนะฮะ10มันจะมีตอเลสนะครับอยู่เสียตังค์15 บาทนะครับ เงินจริง นะ15 บาทแต่ว่าผมว่าเป็นตัวที่คุ้มนะราคา มันมีตัว88ใช่ไหมในตลาดแต่ว่าในตัว89ก็ยังใช้ดูเด็กตีได้เป็นเม็ดแดงเม็ดส้มนะครับ ผมก็ตีถึงเม็ดส้มนะแต่วันนี้จะมาตีขึ้นเม็ดแดงและรีวิวนะครับผม ไม่รู้จะติดไหมนะ ก็ ไม่รู้ครับแล้วแต่ดวงนะ ถ้าติดก็จะได้รีวิวเม็ดแดงเลยนะฮะ มามีสูตรนิดหน่อยฮะ ไปครับปิดไว้ไม่ดู คนดูลุ้นเอาฮึบ โอ้โหเรียบร้อยครับ เหมือนเดิมฮะ ไปกันต่อเลย ที่แรง อ๋อก็จะไปดูกันในแรงนะครับก็ ไปดู stat ก่อนนะฮะเหมือนจะลืมนะฮะ ลืมได้ไงวะ ก็ <coughs> ตอนนี้คือมันเป็น stat ที่ train 15 เม็ดม่วงนะครับก็ stat พลังประมาณนี้เลยนะฮะ เน้นความเร็วนะ อัดสายฟ้าอย่างเดียวนะครับตอเลส ก็ stat ประมาณนี้ มัน stat เริ่มต้น ไม่รู้อ่ะ แต่เริ่มต้นผมมันมีการ์ดไหมอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันคือตอเลสมันจะเน้นความเร็วคมแล้วก็มีเลี้ยงบอลนะครับ มี ค่าพลังที่ก็ดีนะ แล้วก็ มีเขาเรียกว่า skill อ่ะ อย่างคุณสมบัติมีปั้นโค้งกับเลี้ยงเหลวถือว่าโคตรดีนะครับ ขวา5ซ้าย4นะ work rate สูงกลาง เด็ดดวง นะไปกันเลย แรงนะครับ2 อาทิตย์ รีแรง ลุย โอ้โห3 ตัว 60% ยังไม่ติดอีกเหรอวะ ติดยากติดเจนนะตอเลสนะ เจอคุณอะไรนะหญิงยับอะไร เรามา 433 Holding นะครับผม เขาก็แผนเดียวกันกับเรานะครับผมมีอิซักอองรีแจซินโยผมปรับกล้องแป๊บนึง มา อับโดกู กูเร่ สมาตาสโตน เอ้ยเอา กดส่งไม่ติดนะฮะ ตอเรส โอ้โหเวิร์ดแต่ยังได้อยู่ โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหอย่างพริ้วเลย ตอเรส นี่ครับ อย่างโหดคุ้มครับบอกแล้วครับตัวนี้ นี่ครับดูพลิกจังหวะนี่หายเลยครับแล้วซ้ายก็ยิงได้นะ ก็นำนับ1-0นะจาก Fernando Torres เป็นตัวที่คุ้มนะ15 บาทเองครับ ถ้าเกิดใครแบบ เบื่อตัว89นะฮะ เปิดตัว89ก็ ตัว88ก็มีตัว89ครับที่สเตตเพิ่มขึ้นมา เฮ้ยตอนนี้โดนอองเลียบเลนเชงแล้วปั่น เกี่ยวแล้วครับไปได้ เอาแล้วจ่ายให้วินิซุส อ้าวหลุด อย่างนี้ก็โดนดีครับตอเรส เป็นตัวที่หาช่องดียิงคมและก็เร็วมากๆนะครับสำหรับ Fernando Torres นะฮะ เนี่ย ยิงดีด้วยนะ เสียดายมากเลยเมื่อกี้นะฮะที่ ตีไม่ติดนะ โอ้โหเนี่ยดักบอล ก็ดี ใจไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงอีก เนี่ยครับจะโดนดัก เอา ไม่รู้กันนะ ซิลินสกี้โตนาลี่ เอาครับดูเล่ดักได้ ครับ โดกูทำไง โดกู จะเลี้ยงไม่ผ่านแล้วหมดครึ่งแรกครับ นำไป2-0นะจาก Fernando Torres นะฮะขอยิง2เลยนะเหมา ช่องดีครับช่องดีตอเรสนะครับแจซินโยตัวแลกเปลี่ยนนะตัวนี้ ถือว่าคุ้มมาก โอ้โหนี่ฮะ เป็นไง โอ้โห ไม่ผ่านนะฮะ เอาละมาที่รุดกุลิต แป๊บนึง เอาละ ดูว่าดูการวิ่งหาช่องโอ้โหจาน อ้าว โอ้อะไรวะ จะได้ลูกสั้น เก็บก่อนครับเก็บนิ่งๆก่อน ต่อเลส ติด นิ่งจัด ชึบ ครับมาที่โดกู บอกไง โดกูบอก เดี๋ยว แล้วยิงวันไหนวะน่ะ จะเลี้ยงเข้าประตูหรือไงคุณเนี่ย โอ้ นี่ครับสโตน โอ้โห ฟ้องครับต่างคนต่างฟ้อง แล้วเป็นเขาได้นะฮะ เปิดมา โอ้โห ซาลีบามงเข้าไป วีลาโดน เทคสูงกว่านะเอาละ2ประตู เอ้ย1-2นะครับไล่มาแล้ว ตุลิต ตุกุเร่อ้าว เกือบตอเลสปาดไป โอ้โหหมุนทำไมล่ะนะ หมดโอเคโหเกือบไปนะครับก็ จบเกมนะอ้าวเขานิ้วโป้งแดงมาทำไมเนี่ย จีไหมครับ เล่นดีนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกันหลังเกมนิดนึงนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ Fernando Torres 15 บาทนะครับผม ก็เดี๋ยวดู โอเคก็ สำหรับนะฮะ Fernando Torres ของเรา ดีครับหาช่องดี วิ่งเร็วนะยิงคม คือเป็นตัวที่ลงมาตรงกลางแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับ แล้วก็วิ่ง ทะลุทะลวง ได้ดีแล้วก็คมนะครับ ตรงนี้แหละที่สำคัญคือมันคม ใครจะอัพยิงก็โอเค เพราะมีความเร็วอยู่แล้ว แต่ใครจะอัพแบบวิ่งไวเลย มันก็คมอยู่แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ก็อัพอะไรก็ได้นะครับ แต่ ส่งบอลไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องส่งอะไรมากนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Fernando Torres นะครับผมก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ